สวัสดีค่ะ ฝนนะคะ ซึ่งมีหลายคำถามมากๆค่ะที่ถามกันเข้ามาว่าสนใจเปิดร้านกาแฟกับวัดคาเฟ่จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ และวันนี้นะคะฝนขออนุญาตหยิบยกอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตกันเลยค่ะนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่บอกว่าฟังแล้วนะคะ อดอมยิ้มไม่ได้เลยจริงๆกับคำถามนี้ค่ะ ป้าเกษียณแล้วนะคะ อยากเปิดร้านกาแฟจะทำได้ไหม ลุงแก่แล้วนะคะ จะพอจำสูตรได้หรือเปล่านะคะ บางทีคุณลุงคุณป้านะคะ บอกว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเฉยๆ อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ จะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่ค่ะเป็นห่วงและกังวลในเรื่องสูตรการชงเป็นอย่างมากนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าหลายๆท่านก็บอกว่า เอ๊ะน้องฝนนะคะ คุณลุงคุณป้าไปดูคลิปใน YouTube มาดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะคะ อายุอาจจะเป็นเพียงตัวเลข น่าจะพอที่จะทำได้นะคะ หลายๆคนก็ถามกันเข้ามา ฝนก็ขออนุญาตตอบจบในคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะหลายๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคุณป้ารุ่นคุณลุงนะคะ รุ่นคุณแม่ก็แล้วแต่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในระบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ ระบบการจัดการของวัดคาเฟ่นั้นนะคะ มีการดูแลเรื่องการเรียนการสอนสูตรชงต่างๆ อย่างมาตรฐานค่ะ ที่สำคัญนะคะเราก็มีการสอนแบบเรียกได้ว่าจับมือชงนะคะ สามารถที่จะชงขายได้ ซึ่งมีบริการหลักที่สำคัญเลยค่ะ ลงพื้นที่ไปสอนให้ฟรีนะคะ จับมือชงสอนชงกันถึงบ้านกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะลูกค้าหายห่วงและก็หมดกังวลได้เลยนะคะว่าเรื่องสูตรชงที่ว่ายากนะคะ จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับวัยรุ่นวัยเกษียณกันเลยค่ะสำหรับตัวฝนเองนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ามีประสบการณ์ในการสอนแฟรนไชส์นะคะมาเป็น สิบ ปีนะคะ หรือสอนกันมาจริงๆก็พันกว่าสาขานะคะ ตามที่ได้เห็นกันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ กับการที่จะฝึกอบรมนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่เป็นรุ่นใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าผ่านการสอนและอบรมกันมาแล้วทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นทุกสาขาอาชีพค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาหรือติดขัดใดๆในการสอนเลยนะคะ เพราะเรามีระบบการจัดการและมีการดูแลเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งบางท่านก็อยากจะเปิดร้านไว้รองรับอาชีพนะคะ หรือว่าเปิดไว้เป็นอนาคตให้กับลูกหลานนะคะ ฝนบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลกันอีกต่อไปนะคะ นอกจากแฟรนไชส์วัดคาเฟ่จะมีการดูแลนะคะ สอนชงให้ฟรีถึงที่แล้วนะคะ เราก็ยังมีบริการหลังการขายนะคะ ดูแลให้คำปรึกษาตลอดการชงการขายไปเลยค่ะ สูตรไหนจะไม่ได้โทรมาอ่าสูตรไหนจะไม่ได้ไลน์มานะคะ เราก็จะมีแอดมินนะคะ หรือครูผู้สอนที่จะคอยดูแลตลอดเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ฝากชมคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ฝนจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกันค่ะว่ารุ่นใหญ่วัยเกษียณมีการเรียนการสอนและการชงยังไง และจะยากอย่างที่คิดหรือเปล่า ไปชมกันในคลิปนะคะ พี่เนตรทำทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ขายน้ำด้วยแอดมินที่ดูแลเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ก็ดี ดีมากเลย ถามอะไรไปก็คือตอบ
อืม
ตอบไว แล้วก็ดี คือปรึกษาอะไร คือโดยส่วนตัวแล้วพี่แบบไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับ เพราะไม่ เป็นคนไม่ได้ ไม่กินกาแฟเนาะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยนะคะ
ใช่ ไม่มีเลยใช่
ก็ถือว่าใหม่เอี่ยมมากนะคะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะ การเรียนการสอนอันนี้เข้าใจง่ายครูสอนเป็นไงบ้าง
ค่ะ เข้าใจง่ายมาก
ขึ้นเลยค่ะ อย่าให้ชน ถ้าชนหกเลยนะคะ แก้วกับถุงปริมาณไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ อันนี้ใส่สี่ อันนี้ใส่หนึ่ง ตัวแรง แค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไปหมุนอะไรอีกแล้วนะคะ เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้า
เป็นแม่ค้าแต่ใช่
อืม เป็นแม่ค้ามาก่อน
เป็นเป็นแม่ค้ามาก่อน
ค่ะ แล้วคิดยังไงถึงคิดว่า เอ้ย พี่ต้องเอากาแฟมาเปิด
มันว่าง ๆ เนาะ แล้วก็เปิดยูทูบดู แล้วก็เห็นมันเด้งเข้ามาก็เลยดู
อืม
พอดู สองสาม วันก็เนี่ยติดต่อไปเลย
พี่ตักมาปุ๊บ กระบวยพี่จะอยู่แค่ประมาณนี้ก็พอ
อ๋อ
แล้วพี่กระดกมาอย่างนี้เลย ยกถุงให้พ้นหม้อค่ะ ยกถุงให้พ้นหม้อนี้ เอาอีกแล้ว อันนี้ก็คือสีได้แล้วก็แบบนี้นะคะ น้าแก้วจ๋า ทำไมถึงได้มาอยู่ไกลจังเลยคะ
ก็อยู่บ้านเรามันก็ไม่มีอะไรทำเนาะเกษียณงานมาแล้วก็เลยน้องเจ้าของบ้านนี้เป็นน้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยชวนมาอยู่ด้วยอา
อ๋อ
ก็กะว่าจะมาเย็บผ้ากับเขา ตอนนี้เรามาเห็นทำเลมันก็ เออ น่าขายของเนาะ ก็เลย
ค่ะ
คุยกันว่าลองดู
ลองขายกาแฟดูนะคะ
ลองขายกาแฟดูอา
ลืมนะคะ ใช้ช้อนช่วยคนได้เลย จะได้ไหล มันก็จะได้เท่ากับสองออนตรงนี้พอดี แล้วก็เติมโซดาเต็มแก้วนะคะ แค่สองทีกับ
จีบ อือฮึ
เวลาเราใส่ลงไปปุ๊บ มันก็จะดูเต็มถุงนะคะ มันจะไม่หาย การบริการ การเรียนการสอนเราเป็นไงบ้าง
ดีเลยค่ะ ดีเวอร์ค่ะ ใจดี ใจเย็น
<laughs>
กับคนที่ไม่ค่อยเป็นก็ แต่ว่าคนสอนก็มีความอดทนเยอะ
อืม ไม่ดุใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ดุ ค่ะ เก่งค่ะ
<laughs>
น่ารักค่ะ น่ารัก
ต้องชักแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ชากาแฟ ถ้ากาแฟสดให้เปิดเครื่องรอลูกค้าแล้วอัดได้เลย อ่า แต่ถ้าเป็นโบราณเช้ามาเราต้องชักชากาแฟนะคะ แบบนี้รอลูกค้าก่อน
ค่ะ
เทวน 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 อ่า เบรกไว้น้ำก่อนนิดนึง แต่อันนี้มันจะต้องมีฟอง มีเอสเปรสโซ่อย่างเดียวที่ไม่มีฟองนมนะคะ มีเอสเปรสโซ่อย่างเดียว วันนี้อยู่กับคุณแม่ สวัสดีค่ะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นเปิดร้านวันแรก
<chuckles>
แล้วก็มีแบบว่าเพื่อน ๆ มาอุดหนุน เขาก็บอกว่ารสชาติมันได้อะค่ะ
อืม ครั้งแรกไหมคะกับการทำอาชีพแม่ค้าน้ำ
ครั้งแรกเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเกษียณอายุมาทำงานที่โรงงานญี่ปุ่นเนาะ มัน ห้าสิบห้า จริง ๆ แล้วยังหาได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเสียดายว่า เออ เราอยู่เฉย ๆ ตั้งใจว่ามันน่าจะ น่าจะโอเค เพราะว่าจะเป็นอาชีพของเราประจำ คิดว่าทำจนกว่าเราจะไม่มีแรง
ค่ะ
ตั้งแต่หยุดงานมาเป็น ห้าหก
ค่ะ
เดือนแล้วคือ
อืม
เราก็อยู่เลี้ยงหลาน หลานก็จะได้ไปโรงเรียนแล้ว ก็เลยคิดว่าหาอาชีพที่ว่า
ค่ะ
เออ มันจับต้องได้อะ
อืม ก็เดี๋ยวเราคนช่วยไปด้วยนะคะ เล็งดีๆอึ๊บนั่นแหละป๊าบ เผื่อจังหวะเลยนะคะเผื่อวันไหนตักน้ำแข็งมาเยอะ แล้วมันจะล้นนะคะก็ต้องค่อยๆเทดูดูจังหวะหน่อย อันนี้อย่าลืมราดนมให้ด้วยค่ะ ราดนมราดนมเอาแค่ขอบๆพอสวยนะคะไม่มีผลต่อรสชาติถ้าแม่ไปเทตรงกลางไม่ช่วยอะไรเลยนะคะอันนี้คือเราแค่ให้มันมีไหลๆสวยๆเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนมัด แม่บอกว่ามีแต่แก้วนะคะตอนนี้
ถ้าแก้วจะถนัด มันก็ยังไม่ติด
อันนี้เหมือนเดิม ลมลมยังออกอยู่แต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะ
เอาเอาผ้าเอาผ้า
เป็นจั่งใดนะคะมื้อนี้ฝึกชงมื้อแรก
ก็จำได้อยู่ ก็บางอย่างก็สิค่อยเรียนรู้เอาเนาะ
จำได้อยู่ ค่ะ
ค่อยจำเอาค่ะ
อืม แม่นอยู่ค่ะ
กาแฟพวกนี้ได้อยู่
ก่อน อ่าที่สิมาเปิดร้านกาแฟอยู่นี่อะค่ะพี่ลำไยเฮ็ดอาชีพอิหยังมาก่อนค่ะ
เคยขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ขายกับข้าว
ขายก๋วยเตี๋ยวขายกับข้าวนะคะครั้งแรกกับการเป็นแม่ค้ากาแฟ
จ้ะ กาแฟครั้งแรกค่ะ
<laughs> นะคะสำหรับพี่ลำไยเองคิดว่าพวกเมนูใหม่ๆสมูทตีลาวามันยากบ่คะ
มันบ่ยาก เพราะว่ามันก็เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนกลิ่นซื่อซื่อเนาะ อันนั้นก็พื้นมันก็อันเดียวกันเบิดจ้ะ
อืม ค่ะ พี่ลำไยรุ่นรุ่นนี้อ่ารุ่นใหญ่แล้วนะคะกับเมนูหลากหลายก็บ่ได้เป็นปัญหาแต่
จ้ะ บ่เป็นปัญหาจ้ะ
ได้ได้อยู่ทุกเมนูเลย
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> รับรอง
บ่ตกใจดอกได้อยู่ <laughs>
<laughs> หอมจังเลย นี่ก็สิบรอบเหมือนกันนะคะใช้นิ้วหนีบช้อนไว้เลยอะลองจับเบิ่งค่ะสิได้บ่ต้องหลายขั้นตอนปึ๊บ
จั่งซี้บ่
อันนี้ไม่ต้องเอาเอาแก้วมานับหนึ่งสองสามแล้วก็เทขวดไปเลยมันสิบ่เหี่ยค่ะ
โอเค
บวะเลยอ่าเรียบร้อยใส่แก้วแล้วชงก็ได้หรือว่าคันเฮ็ดแบบนี้มันสิแยกชั้นแต่ใส่แก้วแล้วชงมันสิบ่แยกพอแยกชั้นมันก็จะดูสวยประมาณบ่ายโมง
เที่ยง
อ่าอันนี้เที่ยงอันนี้เที่ยงอันนี้บ่ายโมงเนาะบ่ต้องไปปรับหยังมากค่ะประมาณนี้ล่ะแล้วก็
เอาไปจั่งซี้เลยก็ได้
จ้ะทีนี้ก่อนที่เราสิปั่นก็เหมือนกระตุ้นมันก่อนนิดนึงแล้วก็เปิดเลยค่ะเปิดยาวไปเลย